ชาวเน็ตขุดคลิปสัมภาษณ์ชมพู่และน็อตเดือดปรี๊ดกันทั้งโซเชียล อีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่มีแฟนคลับชื่นชมและติดตามทั่วประเทศ อย่างครอบครัวของซุปตาดังชมพู่อารยา กับสามีไฮโซหนุ่มนักธุรกิจน็อตวิศรุต โดยที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพวกเขาจะเจอดราม่าอยู่บ้าง แต่ก็โนสนโนแคร์เดินหน้าทำงานกันต่อไป ท่ามกลางแฟนคลับจำนวนมาก เคียงข้างซัพพอร์ตผลงานล่าสุดโซเชียลระอุหนัก เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งขุดคลิปสัมภาษณ์น็อตและชมพู่เมื่อคลิปปี 2558 ในรายการสามแซ่บที่มาเปิดใจเรื่องราวของความรักที่ดราม่ากันก็คือช่วงที่ชมพู่เล่าสมัยที่น็อตจีบตอนแรกๆว่ามีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดังคุณพ่อชมพู่ผ่าตัดจำเป็นต้องใช้เลือดเยอะน็อตโทรหาผู้จัดการชมพู่เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นตามด้วยการสั่งให้คนทั้งโรงงานที่มีอยู่เป็นพันๆคนเจาะเลือดเพื่อให้เลือดให้กับคุณพ่อของชมพู่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างรีทวิตข้อความข้างต้นอย่างแพร่หลาย โดยมีความเห็นกันว่าทำไมถึงกล้าเล่าเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างหน้าตาเฉย การบริจาคเลือดควรเป็นไปด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่แบบนี้ จะอ้วก มองคนในโรงงานตัวเองเป็นอะไร เขาก็คนไหม มองในแง่กฎหมายแรงงาน มันก็ทำไม่ได้หรอก แต่ตัดภาพมาในความเป็นจริง ใครจะกล้าปฏิเสธ มันคือความร่วมมือกึ่งบังคับ ทำอย่างกับไม่เคยเห็นพวกนายจ้างเอาเปรียบลูกจ้างไปได้ ตอนนั้นคือรู้สึกชื่นชมนะ ความรักอันสวยงามดุจเทพนิยาย คุณน็อตเป็นผู้ชายที่น่ารัก และอยู่เคียงข้างแม่ชมมาตลอด แต่ตอนนี้พออ่านอีกที คิดใหม่อีกที มันไม่มีอะไรให้ชื่นชมเลยนี่หว่าถ้าเป็นประเทศโลกที่หนึ่งจะไม่มีการเล่าออกสื่อแบบนี้หรอก เพราะมันคือเรื่องที่น่าอับอาย ดาราที่ให้สัมภาษณ์ว่าตัวต้นทุนสูงกว่าคนอื่นนี่เอง ไม่แปลกใจเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com